ในที่สุดเราก็ถึงแล้ว ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rosary นะคะ วันนี้ก็ถือว่าแบบตื่นเต้นมากๆทุกคน เพราะว่าวันนี้เราจะไปที่น้ำตกกูซูกัน แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะคะผมเราพาเพื่อนมาด้วยนี่เราไปดูกันว่าทริปนี้ของเรานั้นจะเป็นยังไง ไป let's go เขียนละ อันนี้น่ารักแล้ว ใช่ไหมคุณบิง ไม่เห็นอะไรทุกคน จริงเหรอ ทุกคนตอนนี้เราก็คืออยู่ในตัวเมืองกันเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวว่าตอนนี้ขอกินข้าวก่อนเพื่อเติมพลังในการที่แบบเราจะไปเที่ยวน้ำตกกันนะ ว่าไงคุณพันธุ์ มันจะคุมกันหน้ากูแล้ว คุณบิง เกลียดอะ เมนูนี้ขอนำเสนอพี่มาเฟีย ตีนไก่ ผัดตีนไก่ ส่วนอันนี้คือผัดถั่วลันเตา แล้วก็มีมะเขือเทศ นี่เอสเธอร์กินแล้ว ว่าไงเพื่อน อร่อยปะ อร่อยมาก จริงเหรอ เฮ้ยถึงว่ามาถูก จีฉันเจอใคร นี่ หน้าซีดแล้วนะหน้าซีดมันไก่ต้มเลยเรา ดูข้างหลัง ซูมไม่ได้ โอเคทุกคนถึงกันที่น้ำพุป่ายจางแล้ว แต่ อยู่ในช่วงที่แบบปรับปรุงอยู่ แต่ว่าถามว่าเราสามารถไปได้ไหม เราก็สามารถไปได้เหมือนกันทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบว่ากำลังอยู่ในช่วงที่แบบว่าเรากำลังจะ ซื้อ นี้อยู่นะ เดี๋ยวเราขอเวลาสักครู่หนึ่ง
A few moments later.
แล้วเราก็ได้เจอกับเว้ยอ
ต้องบอกไงว่าแบบเราต้องเดินอะจริง
ิงนี
เราต้องเดิ่นอีก1 ชั่วโมงต้องบอก
แต่ว่าเราจะต้องเดินจากข้างบนไป
พูดใส่ชุดจีนดิ
ข้างบนนี้ประมาณ1 ชั่วโมง ไป ไม่เสียเวลา ไปเถอะ ทุกคนคะ ตอนนี้คือมาเจอในรอบความลำบากสุดๆ คือเราจะต้องปีน ไปยันน้ำตก ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง รู้สึกดีใจมากที่กินข้าวมาก่อน เพราะว่าตอนแรกบอกว่าถ้าไม่กินข้าวก็ไม่เป็นไร เพราะว่าน่าจะมีรถ แต่ตอนนี้ก็คือแบบว่า เดินขึ้นเขาเอง อยากตะโกนอยากร้องไห้อะทุกคนเราจะไปดูกันว่าการนั่งรถรางของเราจะเป็นยังไง เราจะปีนเขากันไหวไหม ไป let's go นี่คือยังไม่ทันได้ครึ่งหนึ่งแล้วดูคุณหมิง แม่ง เมย์สู้สู้ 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 กลับไปถึงโรงแรมน่าจะโดนได้เลยแต่ละคนนะโอ้ยทุกคน อย่างน้อยอะชีวิตเนี่ย คือแบบว่า มาเดินป่า แต่มันยังได้ยินเสียง น้ำตก ไม่ได้เดินไปไหนแล้วไหนแล้วหรอ โอ้ my god เป็นไงบิง คุณบิง เป็นไงตอนเนี้ย
ไกลแล้ว
ไกลขีดแล้ว เป็นไงบ้าง ไม่ไหวไหม อีกเจ้าชื่อ อีกเจ้าชื่อ
ไป
อีกเจ้าชื่อ
อย่ามาแบบว่าเพื่อนขอพักตรงนี้เพื่อนไปกันเลย เสียสละอยู่
เสียสละ
เราจะต้องไปแตะน้ำบนยอดเขาด้วยกัน
ไป อันนี้ก็คือแบบว่ายังไม่ทันได้ไปไหนเลย <laughs> คือสภาพไม่ไหวแล้ว ส่วนผมพงไปหมดแล้วครับผมทุกคน อยากให้ดูสภาพเพื่อนของเรา แต่ละคนมากเลยว่าแบบเป็นยังไงบิง คุณบิงสู้ไหม นุ่นนุ่น
去景区的话要提前订的，不然
ไม่มีไอ้นี่นะ
的话可能没有。
พี่บิง โอเคไหม
挂了，拜拜。
ไปต่อ ไปกันต่อค่ะทุกคน เพราะว่าคือตรงเนี้ยคือมันยังเหมือนกับแบบเป็นจุดเช็คอินแรกที่แบบมันเราเจอภูเขานะอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็คือต้องเดินไปอีกประมาณสัก 40 นาทีได้กว่าเราจะถึงที่นั่นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเดินกันต่อเลย Let's go เดินไกลมาก นี่คือแบบแค่จุดเช็คอินแรกนะนี่ ตอนนี้ก็คือแบบจะบ้าอยู่แล้ว ระหว่างที่เราปีนเขานั้นเราก็จะมีเหมือนแบบว่า ระวังเราลื่นตกทางหน้าผานะทุกคน เวลาเดินเราก็แบบระวังด้วยนะ เร็ว อัน ไหวไหม
ไหวแต่ร้อน ร้อน
นี่ครับผมตรงนี้ก็จะแบบว่าเป็นตรง ที่เขาจอดรถรางนะทุกคน แต่เราก็ถ้าเกิดสมมติเราเดินไม่ไหวจริงเราก็อาจจะแบบว่ามานั่งตรงนี้เลยก็ได้ นี่นะคะผมก็อยู่กันที่สนามเด็กเล่น ที่เขารีวิวบอกว่าอีกนิดนึงเราก็จะใกล้ถึงฝั่งแล้ว ตอนนี้คือไม่รู้เหมือนกันว่าใกล้ถึงฝั่งหรือเราจะใกล้ตายก่อนมาไงพัน
ใกล้ถึง
ใกล้ถึงอ๋อต้องใกล้ถึงเท่านั้น ไป เดี๋ยวเราลุยกันต่อ
ตายที่นู่นเอา ไปตายเอาดับหน้า
ไม่สิเราจะไม่ตายสิ พันบอกว่าหน้าตาน้องมาดูหลอนๆดิ หลอนจริง แกดูสภาพดิ เดินยังไงให้หนูขาดดู ลำบากคนหนึ่งอีกแล้วมันเหนื่อยมากทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบว่า เดินได้มาถึงแค่ประมาณ1/4ของน้ำตก เราจะถึงเมื่อไหร่อ่ะ พัน อย่าขับนี่
อีกนาน ไม่ให้กำลังใจและซ้ำเติม
คือตอนนี้เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันถึงไหนแล้วนะทุกคน แต่น่าจะประมาณ1/4ของพื้นที่ แล้วแบบฝนก็แอบตกปล่อยๆ ถือว่าโชคดีมากที่บอกว่าเรามาวันนี้ เพราะว่าถ้าเกิดมาพรุ่งนี้ก็คือเดินไม่ได้แน่นอน ปล่อยๆก็ยังโอเค เฮ้ย ถึงแล้วเหรอคุณ ในที่สุด เราก็อยู่หน้าวินเซนต์ปูชูชูแล้ว ดีใจถึงสักทีคุณพี่ นี่นะคะผม มีไว้อิงต้อนรับอีกแล้ว ดีใจ เราจะร้องไห้อ่ะ เราสามารถขึ้นไปได้โดยไม่มีบัตรเทียบเชิญนะคะทุกคน นี่ แกเอ้ย คิดถึงบรรยากาศเก่าๆมากอ่ะ วันนี้ฉันได้มาเจอกับตัวแล้ว ทุกคนในที่สุด พวกเราก็ถึง signature ของลูกนี้ น้ำตกกูซูในที่สุดเราก็ถึงแล้วร้องไห้
มันหนังเลยครับ มันหนังเลยครับ ไปค่ะ
ดัดแบบรองเท้าเปียก คอนเทนต์สุดๆนะคะผม เดินไปมันจะไปอยู่โคนตรงนั้นทุกคน แต่กลายเป็นว่า เปียก เพราะว่าฉันก็คือเละเอ้ยโอเคทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปตรงชั้นบนสุดของน้ำตกที่นี่กันนะคะทุกคน เหนื่อยมากพูดเลย แต่ก็มีความสุขเหมือนกัน เพราะว่ามันคือที่ที่เราอยากไปอะแก เรารู้สึกว่าเรารอมานานมากที่เราจะไม่มาที่นี่ เราเลือกมาเรียนเมืองนี้ เพราะว่าคือเพื่อที่จะมาดูน้ำตกกูซูโดยเฉพาะทุกคน เดี๋ยวเราไปกันต่อทุกคน คุณหมิงเป็นไงบ้าง แม่ตกใจ ตายแล้วตอนเนี้ยตอนนี้คือเราลงมาจากเขาแล้วนะ พอดีว่าคือตอนเนี้ยคือมันฝนตกหนักมาก คือมันมีหลายที่มากเลยที่พิมพ์ยังไม่ไปอย่างเช่นสระเหมันหรือว่าตรงที่ที่แบบเป็นฉากจบของอาลิงนะทุกคนไอ้ตรงนั้นอะคือแบบยังไม่ได้ไปเลย แต่ว่าคือตอนเนี้ยคือมันฝนตกหนักมาก เราไม่สามารถแบบเดินไปได้อะไรอย่างงี้นะทุกคนมาทริปแต่ละอย่างคือ มันจะเป็นผู้ประสบภัยเสมอ <laughs> ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามเหนื่อยมากแม่คุณพี่เอ้ยแต่ก็แบบรู้สึกสนุกดีสนุกมากๆเลยที่แบบได้มามันรู้สึกดีใจมากเพราะว่าติ่งเรื่องนี้มานานในที่สุดเราก็ได้เข้าหยุดเซินปูชูโดยที่ไม่มี ใบเทียบเชิญมา <laughs> ขอบคุณครับ ค่าเข้าน้ำตกนี้มันเรียกว่า ใบเทียบเชิญได้ไหม <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันที่เหิงเตี้ยนเพื่อที่จะไปเช็คอินที่โรงแรมต่อนะทุกคน ไป let's go เราก็มาอยู่กันที่ สตรีทฟู้ดที่เราบังเอิญหาเจอที่เหิงเตี้ยนนะทุกคนตอนนี้เราอยู่เหิงเตี้ยนแล้ว คือที่พี่มาอันนี้คือแบบว่าแค่มาหาของกินเฉยๆนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า street ที่นี่มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างไป let's go คนตอนนี้เราถึงกันที่สตรีทฟู้ดแล้ว แต่ปัญหาของเราก็คือ ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีเรื่องปกติของที่นี่ มีเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบผลไม้หรือไม่ก็แบบว่าของปิ้งย่างอะไรอย่างนี้ คือเพียบเรามาดูกันว่าเดี๋ยววันนี้เราจะกินอะไรกัน เราใช้คำว่ารอลุ้นกันเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะกินอะไรเพราะของกินเยอะมาก มาอยู่ร้านหนึ่งซึ่งมาซื้อไก่ทอดเขา เห็นตั้งแต่ข้างหน้าแล้วแบบรู้สึกอยากกิน เพราะว่านึกถึงไก่ทอดหาดใหญ่ ไม่รู้จักหาดใหญ่ให้เราหรือเปล่า ลองดู แล้วไก่ทอด อย่างเยอะ คุณพี่ ถ้าเกิดสมมติบอกว่ามีข้าวเหนียวสักห่อก็จะดีมาก แต่ที่นี่คงไม่น่าจะมีให้ อะไรกินอะไรคุณพัด โชโซฟู อร่อยไหมพัด ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ พอพิมพ์ซื้อมาเป็นไก่ทอดอร่อยเหมือนกันทุกคน ตอนแรกนึกว่าแบบว่าไม่น่าจะอร่อยนะ แต่ก็คือมันอร่อยได้แต่แอบงงๆกับราคาลุงเหมือนกัน เพราะว่าตอนแรกลุงบอกว่าราคา 16 หยวน เราก็โอนไปตามนั้นจนกระทั่งอยู่ดีก็เลยถามไปถามมาลุงบอกเป็น 17 ฉันก็เลยบอกว่าเอาราคาตามเดิมแล้วกันกลัวลุงโกง แม่เดี๋ยวเราจะไปกิน ร้านเขาเรียกว่าเหมือนแบบเป็นหม่าล่าทังเลยก็ว่ากันได้เนาะไป let's go ดีเดย์วันที่ 2 ค่ะทุกคน เนื่องจากว่าคลิปของเรานั้นมีปัญหาเรื่องเสียง ก็เลยขอใช้เป็นเสียงในการบรรยายแทนนะคะ ถ้าให้พูดถึงเหิงเตี้ยน แน่นอนค่ะว่าทุกคนนั้นจะต้องนึกถึงซีรีส์เป็นอย่างแรกแน่นอน เพราะว่าที่นี่นั้นมีชื่อว่าเหิงเตี้ยนเวิลด์สตูดิโอ ซึ่งเป็นสถานที่ถ่ายทำซีรีส์หรือหนังจีนกำลังภายในชื่อดังนั่นเอง ที่นี่นะคะ มีซีรีส์หลายเรื่องมากที่มาถ่ายทำ ไม่ว่าจะเป็นทั้งนางโจร สตรีหานฉางเกอ ดาราจากรักลำนำใจ และอีกมากมาย แต่ด้วยความที่เวลาเราจำกัดนะคะ เลยทำให้เรานั้นได้ไปแค่สถานที่เดียวจาก 9 ที่ในเหิงเตี้ยน นั่นก็คือฉินหวังกงนั่นเอง ด้านในนั้นจะเป็นอย่างไร ไป let's go พิมสามารถพูดได้อย่างเดียวว่าหนาว <laughs> หนาว
คือใส่ยาวขนาดนั้น
รู้งี้แบบว่านี่ขนาดแบบใส่ยาวแล้วอะแต่คือแบบหนาวแบบไม่ไหวแล้วอะ
แล้วฉันล่ะ
ทุกคนหนาวมาก หนาวแบบหนาวที่สุด ได้ไปสักทีเหิงเตี้ยน พูดได้คำเดียวว่าดูขลัง ขลังและน่ากลัว ทางฝั่งนั้นน่าจะเป็นเหมือนเขาน่าจะทำอะไรสักอย่างอะถ่ายละครอยู่ คือเอาจริงอะพิมเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ เพราะว่าคือ เห็นเขาแบบว่ามีฟงมีไฟมีรถคงรถเครนอะไรอย่างนี้แต่เมื่อวานแล้ว ขนลุก <laughs> ขนลุก <laughs> ขนลุก เรื่องนี้มีหลายเรื่องมากที่แบบเขามาถ่ายทำแต่ว่าที่รู้จักเลยคือสตรีหานฉังเกอปะถ้าเขาจำชื่อไม่ผิดนะทุกคน แล้วก็มีอาลิง ดูหลอน <laughs> ดูหลอนมากไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน ตรงนี้เขามี กองทงกองถ่ายกัน เรื่องอะไรเอ่ย แต่ไม่น่าจะใช่กองถ่ายจางหาย เพราะว่ากองถ่ายจางหายเพิ่งปิดกล้องไป ที่เรามา หนาว หนาวมาก ตรงนี้ เฮ้ย มาถูกที่จริงด้วย <laughs> ตรงนี้เป็นฝั่งของตระกูลเนี่ยนะ ถ้าพิมพ์จำไม่ผิด ใช่ ตอนที่แบบเปิดมา เฮ้ย ได้เห็นของจริงสักที สภาพเพื่อนไม่ไหวเลยแล้วเป็นหวัดด้วย
สวัสดีค่ะ
ใช่หวัดแดก
สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้ดันกลายเป็นว่า
ฝนตกค่ะ
ฝนตกอีก ชีวิตเนาะชีวิต
ของฉันสู้ชีวิตทุกอย่าง
ใช่
ยังอยู่ยังอยู่
ตอนเนี้ยเรากำลังจะขึ้นไปทางข้างบน ซึ่ง เห็นบันไดแล้วท้อมากเลยอะ เอาไง หรือเราจะแบบค่อยๆไปทีละ step ทีละ step
ไปเลยก็ได้
ไป นี่คือแบบ หรูมาก Oh my gosh ฮองเฮาฮองเตกันอยู่นะทุกคน แบบดีมาก เฮ้ย มีรถบ้านด้วย
ชุดบ้านดารา
ใช่ มันคือรถบ้านดาราในนักแสดง ใช่ นี่ผมเห็นรถบ้านอันนึง ไม่รู้ใครเป็นใคร แต่ก็แบบเขาไป ได้แต่ bye bye เขา แบบเจอรถบ้านดารา แต่ไม่รู้ใคร <laughs> ไม่รู้ใครอยู่ตรงนั้น แกฉันเพิ่งรู้วิธีการถ่ายโอนดารา
ซูมิก
เพิ่งรู้วิธีการถ่ายโอนดารา แต่ไม่รู้ใคร วิธีการทำให้คนไม่เห็นยกเว้นแต่ทีมงานก็คือรถเล็กค่ะ
ไม่ได้มี
ใช้รถเล็กในการไอ้นี่ แล้วก็ขนศิลปินขึ้นรถ ตอนนี้ทุกคนก็คือแบบว่าหยุดดู
ตานี่เหรอ
<laughs> ว่าใคร
นั่นคือใครอ่ะอันนั้นคือคนเต็มไปหมดเลย
ไม่รู้อ่ะน่าไม่แน่ใจเป็นทีมงานหรือว่าเป็นใครด้วย
ซูมเห็นแต่คนหัวคน
หัวคนละหัวคน ส่วนเรานั้นซูมจากทางไกลว่าใครเป็นผู้ใดเนาะ ทุกคนเราไปที่อื่นกันดีกว่า ไปไหม เราไปสำรวจกันต่อ เราอยู่ตรงนี้นานมาก เพื่อที่อยากจะรู้ว่าใคร แต่ไม่รู้ว่าใครอยู่ดี แต่ดีใจค่ะได้เจอดาราแบบว่าไม่เห็นหน้า <laughs> ไม่อยากเข้าใกล้เขาทุกคนเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเป็นใครเนาะ แต่ไม่น่าจะใช่พี่จ้าแน่นอน เพราะว่าพี่จ้าเพิ่งปิดกองไป ไม่น่าจะอยู่แล้วนะคะผม หรือต่อให้อยู่ก็น่าจะไปแบบกำลังกลับอะไรประมาณนี้ แต่เดี๋ยวเราไปสำรวจกันต่อดีกว่าว่าที่แห่งนี้มันจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเนาะ ไป let's go นี่มัน
ว่าทางพันกัน
แม่ทัพพี่เอก <laughs> พาดไปไง คุณหมิงไหวไหมอ่ะ
ดูได้ไหม
หน้าหมิงแบบ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า list ละครที่เขามาถ่ายทางฝั่งของไอพระราชวังตรงนี้นะทุกคน มีหลายเรื่องมากที่แบบว่าแบบน่าสนใจอะไรอย่างนี้ แต่เรื่องที่ชอบที่สุดของที่นี่ <laughs> อาลิงค่ะ ชอบที่สุด เรื่องเดียวที่ฉันรัก คนสำหรับคลิปนี้อาจจะแบบไม่ได้มีอะไรมากนะทุกคนเพราะว่าแบบว่าเหินเตี้ยเราเลือกแค่สถานที่เดียวด้วยความจริงอ่ะที่เนี่ยมันมีแบบว่า9ที่เลยด้วยซ้ำทุกคนแต่ว่าคือพิมพ์มาไปไม่หมดนะอีกอย่างหนึ่งคือแบบค่าแต่ละที่คือแบบแพงมากหรือถ้าเกิดสมมุติว่าแต่ว่าให้ซื้อเป็นเซ็ตก็ราคาที่ประมาณ 1,500 เลยทุกคน อีกอย่างหนึ่งคือแบบว่าพิมพ์มาตอนช่วงบ่ายด้วยแล้วก็เลยแบบว่าสามารถเดินเที่ยวได้แค่ที่เดียวเนาะ อยากเอาน้องมาถ่ายมากถ้าไม่ติดที่ว่าฝนตกเดี๋ยวน้องเปียก มันแอบเสียดายนิดนึงแต่ว่าเราก็เลยทำการบอกว่าถ่ายเป็นข้างบนดีกว่าเนาะทุกคน เอาจริงอ่ะคือเรื่องนี้มันมีหลายเรื่องมากที่แบบว่าเขาถ่ายทำกันที่นี่ไม่ว่าจะเป็นทั้งนางโจรสตรีหาฉางเกอหรือว่าเรื่องที่แบบรู้ซื้อเล่นกับอูเลยนะถ้าจำไม่ผิดแต่จำชื่อเรื่องไม่ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็นโซนเหมือนกับแบบว่าสถานที่ถ่ายทำหลายๆเรื่องนะ ใช่มีหลายเรื่องมาก มีมือช่วยขายด้วยเหรอ โห มือเขาใหญ่อะ มือชี้ขายอยู่ใหญ่มาก ดูดิยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของเขาเลยอะ แกเรามาเทียบมือหวังเฮอร์ตี้กันป่ะ แกนี่คือมือของหวังเฮอร์ตี้ ที่ฉันสามารถทาบลงเท่าฉันแทบจะเกือบเท่าเขาอ่ะ มือเล็กมาก แต่สุดยอดเราจะได้จับมือกับตีดีละปา ให้ดูเฮ้ย มือเขาพอๆกับฉันเลยอ่ะ มือเขาพอๆกันเลยอ่ะเราดีใจค่ะเราได้จับมือตีดีละปาแล้ว
จับคนเดียวน่าจะเร็วไหม
<laughs> จับมือแบบใด
A few moments later.
โอเคทุกคนตอนนี้เรามาเจอเป็นร้านของฝากแต่ไปยังไงก่อน หาทางนี้ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่ว่าง ร่มพี่ว่าง
แล้วมึงเพิ่งซื้อร่มมา
แต่เพิ่งซื้อร่มมา
ซื้อร่มกลับบ้านนะ
อันนี้ซื้อร่มกลับบ้าน เฮ้ยเดี๋ยวฉันว่าจะเอาอันนี้ดีกว่า แกะตุ๊กตาเจ๊ยิน ของจริง ใช่ไหมนั่นคือตุ๊กตาเจ๊ยินแล้วมีพี่ว่างแล้วก็มีน้องอิง ตุ๊กตาหอบกลับบ้านแม่ด่าแน่ แล้วก็มีตุ๊กตาน้องเฟยเฮ้ยมีหลายเรื่อง เนี่ยมันจะแจกตามตรงนี้แหละ ไม่ต้องทำอะไรเลย แก เฮ้ยราคาไม่แพงด้วยแต่ทำไมแบบค่าตั๋วแพงจังเธอ เฮ้ย โหของอาลีคือโคตรยั่วสุดๆยั่วจริงๆยั่วจริงไม่ติงนัง ราคาน้องอยู่ที่ประมาณ300เองอะ เนี่ยมันจะเสียตังค์เพราะอย่างเงี้ย เฮ้ย น่าสน อันนี้คือจากเรื่องยี่กู้เหยา เนี่ยจะว่าจะตังหมดเพราะอย่างนี้แหละไม่ต้องซื้ออะไรแล้วซื้อนี่จบ จบแล้ว ทุกคนคิดง่ายๆนะ คือถ้าฉันซื้อไปคือแบบ เตรียมตัวโดนแม่ด่าได้เลย <laughs> สุดมากคุณพี่ ความติ่งเข้าสิง <laughs> เลือกไม่ได้ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวมันกลัวแบบไม่ได้มาอีก <laughs> ซื้อแผงเลย คือกลับบ้านไปเตรียมตัวโดนพ่อด่าได้เลย <laughs> ซื้อไม่คิด คุณพันธ์ก็กำลังขยันขันแข็งกับการ คีบตุ๊กตา
อยากได้ตัวเนี้ย
เอาตัวอยากได้สีฟ้าเหรอ
ไม่อยากได้สักตัวนึง
ลงรอบนึง กดค้าง ทำอะไรช่างหัวมันไปสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะทุกคนตื่นเต้นมากเลยเจอดาราจีน เราจะไปเที่ยวทริปที่ไหนอีกแล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราขอลาตัวเราขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนเราก็เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ